ไปนู้น
ใส่มูล
โอ้แปลงกระถิ่น
วิโรด
แต่บ้านเขาก็เรียกของพร้อมบ้านกิ่งไก่ทะลุไปทางไหนอยู่
โอ้
บ้านสจบัง
ภูมิปัญญาที่หยาบเด่นนี่เบิ่งดู
บ้าน
เอาผักเขียวตรงนี้บ่ต้องซื้อเชียงหวายเลยแม่นบ่
โอ้ตอนนั้นซื้อหน่วย170
ลงชื่อ
บาทเดี๋ยวนี้100 300กว่า
380
โอ้ ใส่แบบนี้ดีกว่าเนาะแบบนี้จ้างเขาเย็บหน่วยจักบาทนี่
มี 30 บาทเนี่ย
หน่วย ตกละ50 บาทมันทั้ง
50 บาท
เอาแล้วนี่ได้นานไหม
นี่มันได้มาปีนั่น
โอ้
โอ้นานอันนี้3 ปีบ่ขาดหรอกถ้าโยนจังซี่
ได้ปี
โอ้
ซื้อเชือกนี่เห็นมันจะเชือกเขียว
เออซื้อไปแล้วไปจ้างเขานี้
ซื้อเสือกซื้ออย่างไปเป็นจ้างเขาเย็บเป็นไส้เป็นเห็ดแบบเคียงเลย
ซื้อไป
ยกมัน
โอ้มันก็หน่อยเติบเลยนะไอ้เชือก
แม่ภูมิปัญญาชาวบ้านจริงๆเว้ย เสียเนาะคนเฮ็ด
หลายร้อยหลายร้อยอยู่ด้วยบางทีตัดกัน
120
น้อยแต่คนงานก็ถึง10 คนแบบไปถึง
ตัดอยู่8 คน
โอ้เบิ่งเลยพี่น้องเลย
เราก็คนตัดคน
ตอนนี้ ใส่แบบเข็นรถไถ ติดไฮดรอลิกยกเลย
มันจะมุ่งได้บางทีมันเป็นได้มือสองเที่ยวเลย
รู้สึกว่าแน่นอนมาก
ผม
คนเก็บผ้าก็เก็บไป
ตัดใจเนี่ยที่เป็นคนนี้
ใส่ผ้าแทนเคง
แต่พาซื้อของเอาไป
ซับใส่ผ้า
จะไป
เลยมีผ้าเป็น ร้อยอย่างนี้มีจังไงเนี่ยยังผ้าเขียวเนี่ย100 ผืนบ่
120 ผืน
120 ผืน120 ผืนนี่ถ้าผืนละหาบก็ได้120 หาบแล้วเนาะ
ตังค์ไหวเนี่ยแต่54 ผืนได้52 หาใช้ มันจะ10
54 ผืนได้52 หาบเลย
52 หา
ต่อไปก็ตีต่อไปนี่ก็บ่ต้องใส่คนละใส่คนแค่2 คน
ไม่ได้สนใจ
รู้สึกว่าเท่เว้ย
ไม่ได้สนใจนะไม่ได้เห็น
รู้สึกว่าเท่เนาะเท่มากเลย เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องมันนี่มันไล่การขุดมัน ตอนนี้ประเทศไทย ใส่เทคโนโลยีใหม่ ลดแรงงานลงเยอะ สามารถ ยกได้ทีหนึ่ง4 5 หาบ ยกได้ทีหนึ่งเป็น4 ผืน5 ผืนเลยแค่ใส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 ่แล้วก็ ยก ภูมิปัญญายก ปึ๊บ ยก มีของกด ลงเรียบร้อย ใส่ไฮดรอลิกกด พี่น้องเลย เฮ็ดทันสมัย ตอนนี้มันเส้นมันเสือมันหัน รู้สึกว่า ใส่เป็นผ้าเขียวยิบเฮ็ดหูใส่เฮ็ดเสือกใส่ ลงทุนหน่อยถ้าซื้อเข่งใบก็หน่วยหนึ่ง350หรือ400 บาท แล้วแต่ สมัยก่อนก็ต้องใส่เข่งหวายใส่ไม้ไผ่ใส่บันไดแบกอย่างนี้ทันสมัยที่สุดเลย ทันสมัย ก็ต้องไปแบกไปยกลำบาก วันนี้พอดีมาบ่ค่อยทันครับพี่นะเขายกกันเกือบเสร็จละ ลงโอ้รู้สึกว่าให้ไล่เก่ง พี่น้อง เก่งเก่ง รู้สึกว่า คิดค้นแบบนี้มาจากปีแล้วนี่ เฮ้
ที่แล้ว
ปีที่แล้ว แต่ก่อนนี่ไม่ได้คิดค้นอย่างซี่เลยแม่นบ่
บ่
แล้วไปเห็นทั้งเหลเขาเฮ็ดมานี่
ก็คิดค้นหาอยู่วิธีใด
คิดค้นหาวิธีจากไอ้เฮ็ดเองว่าต้องเอารถยกจังสั้นต้องประหยัดคนขนาดนั้นขนาดนั้น สมัยก่อนนี่ต้องใช้ถึง15 20
อ่า
แต่สมัยนี้ใช้แค่2คน
สี่หา
แล้วก็4-5คนคือคนเก็บนี่เป็นประมาณ7-8คน
อืม
สอบใส่ผ้าเขียวเลยแม่นบ่นี่
กลับไปหาเขียว
รู้สึกว่าเท่เว้ย
พุดนี่ก็บ่ต้องเก็บตามเก็บที่หลังแล้ว
ขุดนี่ก็ ขุดทิ้ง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 รูดทิ้งไว้ได้เลยแม่นบ่
เก็บ
แต่ก่อนนี่ขุดนี่ต้องเก็บตามด้วยสั้นรถเหยียบเดี๋ยวนี้รถน้อยบ่เหยียบเนาะ
ละเอียด
เด้ดีเว้ย แต่ก่อนนี่มันเหยียบนี่แต่ก่อนนี่แย่งกันปานนั้นเลย
แลนตาม
แย่งกันเอาทิ้ง
แลนตามรถก่อน
แต่ของอย่างนี้มันแพงเนาะ
อืม
หาบหนึ่งแต่ก่อนนี่3 บาท4 บาทไปขุดก็2 บาทเนาะ
อ่า
ไปจ้างเขาขุดเดี๋ยวนี้จ้างเขาขุดจักบาทนี่12หรือ14
เออ ทั้งหมด
คือทั้งหมดค่ารถค่าอย่างเขาเหมาเกลี้ยงมันบ่
อ่า40 บาท
40 บาท40 บาทถั่วเฉลี่ยแล้วลูกน้องก็ไป15 20แล้วบ่
20
เอาได้20แล้วได้20ก็จะว่าได้ค่าน้ำมันอีก
ค่าน้ำมันค่า
แต่ก่อนนี้น้ำมันเขาเติมกันแค่300-400นี่ทุกไม้ ได้2-3เที่ยวอย่างนี้เติม300-400นี่ทุกมันยังบ่ฮอดล้านเลยเนาะ <laughs> เทคโนโลยีมันกัน โอ้ รู้สึกว่า
ไอ้
เว้ยรถจะขินโคตรโคตรขินได้แย่เว้ย
อืม สั่งเอง
สร้างเอง
หมื่น ก็หมื่นกว่าบาทซื้อเล็กซื้ออย่างนะ
ซื้อเล็กซื้ออย่างมาซื้อไฮดรอลิกมาใส่เองอันนี้คือไฮดรอลิกล้อนานี่
เออ ซื้อไฮโดรลิกมา
อ๋อซื้อต่างหากเลย
ซื้อต่างหากเออไหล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 
อ้าว
ตลอดเลยครับเนี่ยรักใจโบราณ
นั่น อ๋อใส่สวมใส่นี่ สิ
ส่วนเขา
มันซื้อไอ้ รถน้อยมีคันเดียวอีกดิ
เออซื้อมาคันเดียวซื้อมาสีน้าเขาก็เลยมาแปลง
อ๋อเลยมาแปลงเฮ็ดแต่นี้เลยต้องไปซื้อมาตีน้าใหม่อีก
ใส่ได้
ซื้อน้าบ่เฮ็ดละ
เฮ็ด นาก็เฮ็ดได้แต่พอหมดงานให้เขาก็ถอด
แต่อันนี้ถอด ยกทิ้งไว้
งาถึงออกไว้แล้วก็เอา ไปสีนาสีไถนาไถ ได้
นี่สบายเนาะ
อืม
โอ้โหเท่เท่
พอช่วงงานไทยเขาก็ไถ
เออแล้วมันเท อันนี้ที่ยามขับไปดิ
เออไปไถก็นี่
อ๋อ โอเคโอเค
อืม
แหมมาบ่ทันเลยมาบ่ทันได้ ไล่เขาบ่เคยมาไล่ที่ตรงนี้เลยเด้นี่
เออ ตอนที่พุทธนี่ไว้ได้
ไป โอเค ปิดคลิปไว้แค่นี้เด้อพี่น้อง
ไว้
เดี๋ยวที่มึง
ไว้งานหนาเจอกัน
เออไว้งั้นน่ะจะเจอกันใหม่ มื้อนี้มาบ่ทันแค่